ไฮค่ะปลาเค็ม นี่เจิมค่ะ ROV แจก mage ฟรีตัวหนึ่งชื่อว่า Lorion เจิมค่ะอีหอยฉันก็จะบอกกันว่า อีฉันเอาไปฝึกกับบอทมาห้านาทีค่ะแล้วก็เอามาเล่นเลยตาแรกงอเก๋ปะล่ะนี่คือตาแรกของอีฉันนะคะ <laughs> ก่อนอื่นกดไลค์คลิปนี้ก่อนใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ท่านได้เกรดเฉลี่ยเทอมนี้อย่างน้อย สามจุดห้าศูนย์ ได้แน่นอนพูดเลยถ้ากดไลค์นะคะอ่ะลอยไปช่วยเล่นบอลก่อนเด้อค่ะเด้อ มีใครอยู่ไหมคะฮัลโหลวู้ วู้วู้ช่วยด้วยค่ะเขาตีกีหนูเขาตีกีโอ๊ยอีบ้าแรงมากเลยอะไรเว อีฉันมึงเดินมาจากเลนกลางตีกีฉันครึ่งหลอดปะเข็ม กลับแล้ว กีพวกนี้ต้องโดนนี้ค่ะพลังลูกบอลแห่งความมืดนี่นะ เออ ว้าข้างบนมีปลาเค็มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปช่วยข้างบนเขาตกปลาเค็มก่อนนะคะอืมจากท่าเรือท่าท่าเรือท่าฉลองมาค่ะตกปลาเค็มก่อนโอ้โหปลาเค็มเพียบเลย อ้าวเพื่อนตยลูกบอลแห่งความมืดโอ๊ย อ่ะน่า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 อีนี่ปล่อยลูกบอลแห่งความสว่างมาเหรอคะหน่อยแน่สว่างเก่งที่เป็นด้านมืดนี่แน่ว้ายว้ายอีบ้าอีบ้าเต็มเลยอีบ้าเต็มเลยเข้ามาก่อนโอ๊ยโอ้โหเต็มเลยอีกระเทยเข้ามาก่อนอู้เดี๋ยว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 เอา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 ระวังระวัง อู้ยนี่นี่นี่อย่าลีอาดนะคะฉันกลัวนะ ฉันกลัวนะฉันอู้ยหอยมันมันตั้งมันตั้งการดแล้วมันตั้งการดแล้ว อีปริป้อมบนแตกแล้วค่ะอีปริ อ๋อ อุ้ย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 ว่าคุณคุณพี่คะคุณพี่คะว่าไงคะอุ้ยอีบ้าอีนี่นี่หน่อยนะลิอาดลิอาด อะไรคะอะไรคะพี่เมาทอสพลังลูกบอลแห่งความมืด
An ally has been defeated.
เนี่ยอู้ซุปเปอร์แมนด้วยค่ะพี่ไข่ตรงพี่ไข่ตรงบินมาทำไมคะพี่ไข่ตรงบินเก่งบินเก่งบินเก่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้สึกว่าในกล้วยมีคนอยู่ฉันกลัว ต้องมีคนอยู่ในกล้วยแน่ๆมันรอดักฉันรู้ลูกบอลแห่งความมืดนี่เนี่ย จะมีใครมาไหม ลูกบอลแห่งความมืดอืม เออ อะไรอะกรูเปิดอย่างสวย มัวทำหาอะไรอ้าวไปเปิดอะไรตอนไหนคะอีฉันไม่รู้เรื่องค่ะ เขาพิมพ์มาด่าแล้วค่ะ คุณพี่เขาพิมพ์มาด่าแล้วค่ะคุณพี่เขาไม่สบอารมณ์ค่ะปลาเค็มเอาไงคะเอาไงเอาไงเอาไง โอ้โหซุปเปอร์ไว้อุ้ยแบตเตอร์แมนเข้าหลังฉันไอ้อู้อู้อีอีอู้อู้อีอู้อีอู้อีอู้อู้อุบาลากีอุบาลากีกดทุกตุ่มเลยค่ะตุ่มไหนกดได้กดหมดเลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเป็นนะคะอุ้ยไม่เอาแล้วค่ะเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะกินเลือดกันนะคะเออ ไอ้บ้านี่แน่ลูกบอลถึงความมืดอ่ะทำไมลูกบอลไม่โดนลูกบอลโง่จังเลย เปล่าฉันโง่เองบอลไม่ได้โง่ นะอ๋อวับได้นะคะวับได้ ลูกบอลถึงความมืดอีหอยอย่าหรืออ่ะมาตีป้อมฉัน นี่แน่ตายสิตายสิเออโอ้โหครึ่งป้อมแล้วปลาเค็มอุ้ยทำอะไรตรงนั้นน่ะ อู้บัตเตอร์แมนมาอู้ไม่เอาค่ะกลัว โดนมันฉบเฉียว ลูกบอลถึงความมืดโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยฉันกด ulti ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันยังใช้ ulti ไม่ค่อยเป็นงงไปหมดเออเอาเออเอาเอาอู้อู้อู้อะไรยิงฉันคะอย่ามาตีกีหนูนะคะคุณพี่ เคลียร์ creep ก่อนลูกบอลถึงความมืดเคลียร์ creep ไปก่อนเออ ไว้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 
An ally has
อย่านะคะพี่ไข่ตรงพี่ไข่ตรงอย่าลิอาดนะคะไม่ได้เลย อ่ะเลนแรงเลนไม่ใช่เลนแรงเลนล่าง แตกแล้วเมื่อไหร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเคลียร์เลนก่อนนะครับ นี่แน่ อ่ะน่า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 พี่มอทอจะร้ายกับหนูสิคะพี่ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวต้องโดนลูกบอลมฤตยูแล้วแหละจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะจะเปลี่ยนพลังใหม่ อืมเอามงกุฎมาก่อน โอ้ยเดี๋ยวเคลียร์เลนนู้นก่อนนะคะกันเลย อือหือคลิปโอ้โหแล้วพอฉันไม่อยู่ก็ได้คิวอะคืออะไรอะ ทำไมอะ เนี่ย พอฉันไม่อยู่ก็ตีกันใหญ่เลยอะรอหนูก่อนสิคะพี่ พี่ค่ะหนูมาแล้วค่ะพี่ค่ะทำอะไรกันอยู่คะคุณพี่คะอู้ขีบขีบเดี๋ยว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 ก่อนนะคะเดี๋ยวบ้านแหกค่ะอืมมามามาช่วยละมาช่วยละ อะไรคะอีแสงสว่างอะไรเพอร์เจอร์ไว้ไว้ไว้อู้บักกี้อู้บักกี้อู้ชิบหายแล้วไอ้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 บลึงมานี่แล้วค่ะวาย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 ตามฉันไม่ได้นะคะวายพลังบอลมันได้ตายอยู่ไว้นี่ปล่อยแสงใส่อีหอยน้อยเนี่ยอย่าที่ปล่อยแสงแบบหล่อนได้นะเดี๋ยวก่อนรอ จี เอ็ม ปรับก่อนนะคะอีหอยที่ปล่อยแสงแบบหล่อนอุ้ยอีบ้าอีบ้าอีบ้าปลาเค็ม เออโอ้โหไม่ไหวเลยกลับบ้านก่อนนะคะกระเทย ไม่ไหวแล้วค่ะ
Let people see how this world truly is.
โอ้ยอย่าตีป้อมหนูสิคุณพี่อ๋อ เออเอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปอย่าให้มีชีวิตอย่าให้ไม่มีชีวิตแล้วเออดื้อมากค่ะสะดืออะไรคะพี่ไข่ตรงพี่ไข่ตรงพี่ไข่ตรงอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแบตเตอร์แมนแบตเตอร์แมนรีอาเหรอคะลูกบอลมฤตยูตีมันอู้กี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 อู้กีกีลูกบอลแห่งความมืดตีมันตีตีสิตีเออดึงสวยตีตีเออดูดีมากค่ะสวยท่าเดินตรงนั้นอะไรคะตรงนั้นอะไรคะลูกบอลแห่งความมืดตีมันนี่ลูกบอลอู้สบุงสบิงเก่งนะคะอุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอู้ทำดื้อมากค่ะนี่แน่อู้อันติเมตบาลากุ้งอู้ อู้สบายฮืออู้มึนมึนไว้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 บ้าอู้อู้ป้าโอ้ยหนีก่อนค่ะอู้อู้ล้อมหน้าล้อมหลังไปแล้วค่ะอย่าตีอู้อู้บากี้อู้บากี้อู้บากี้อู้อู้กี้อู้กี้อู้กี้อู้อู้เอาอะไรมาล่อคะอีหอยเอาอะไรมาล่อคะถามก่อนถามก่อนเอาอะไรมาล่อคะไปลูกค้าไม่อยู่หรือคะอีหอยปลาเค็มตุย แจ๊แจ๊ โอ้ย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 ติดคือติดคือโอ้ยติดคือโอ้ยนี่เนี่ยบิงมานี่ค่ะ อ่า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 ไอ้นี่นี่อ๋อหน่อยแน่ลีอาจจะเป็นพลังแห่งแสงสว่างนะคะอย่านะคะความมืดชนะทุกสิ่ง เออโดดเข้าไปเลยเออดึงสวยดึงสวย ตีตีมันตีมันตีมันอีวางไปเออสวยท่าเลยต้นเกมทำอะไรฉันไว้ ลีอานะคะลีอาโอ้ยอีนี่มาจากไหนคะอีนี่มาจากไหนคะตีมันตีเออแบตเตอร์แมนอู้ป้อมตีกีป้อมตีกี เออ โอ้โหโอ้โหมาแล้วค่ะคลิปมาแล้วค่ะไปค่ะจบเลยค่ะกระเทยกระเทยต้องอูพี่มอทอสมาพี่มอทอสมาอย่านะคะพี่มอทอสเดี๋ยวต้องกินลูกบอลนะคะพี่มอทอส เออพี่มอทอสต้องกินลูกบอลนะคะพี่มอทอสโอยโอยโอย โอยโอยโอย อะไรคะอะไรคะอะไรคะพี่ไข่ตรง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 อยู่อยู่นี้ค่ะพี่ไข่ตรงมาเล่นกับหนูไหมไปเล่นกับหนูไหมคะพี่โอ้พี่คะพี่คะ แน่อีพี่อีพี่ ไม่ได้ละไม่ได้ละคีบหมดอีหอยกันบ้านก่อนบุกไม่ได้ว่ะ อืม ตอนนี้เริ่มแรงแล้วนะคะเริ่มมีของแล้วค่ะเริ่มแรงแล้วปลาเค็ม มากันบ้านก่อนนะคะกระเทย คีบเป็นปึง คีบเป็นปึงสบละกึงสบละกึงอุ้ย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 มันอยู่แถวนี้กันว่ะเธอ เคลียร์คีบก่อนโอเคค่ะ ไอ้ไอ้พี่ไก่ตุงมาหาอู้เดี๋ยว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 อู้อู้อู้อีอู้อู้อีอู้อู้อีอีอู้อีอู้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 
Have been defeated.
โดนลงกินโต๊ะจีนน่ะไม่แฟร์เลย พี่ไก่ตรงเมื่อกี้พี่ทำอะไรหนูคะ หน่อยเนี่ยอู้พี่มอทอสก็มาไม่เอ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 าไม่ยุ่งกับพี่มอทอสค่ะไม่อยากเล่นกับพี่มอทอสแม่บอกไม่ให้เล่นด้วยโป้งโป้งแล้วโป้ง เออเอามามาฉันตามอยู่ฉันตามอยู่ตามฉันตามเธออยู่ตามตีตีอุ้ยมันไม่ตุยอ่ะอีแสงสว่างอู้อู้แรงมากอู้เดี๋ยวมันจะปล่อยเลเซอร์ใส่ฉันไม่เอานะหอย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 ปล่อยเลเซอร์ใส่ฉันไม่ได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วเลือดน้อยไอ้พี่ไข่ตรงอย่ายกกระโหนค่ะพี่พี่ขายอ่ะอุ้ยยกก่อนหนึ่งทีอุ้ยอีบ้าอีบ้าปลาเข็ม
Defeated an enemy.
ตุยไปกับฉันค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนั้นมีปลาเข็มค่ะใครตั้งแผงคะใครตั้งแผงตั้งแผงขายปลาเข็มเก่งมาแล้วเออดึงสวยค่ะเออดูดดีมากค่ะสายดูดอุ้ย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 อีปลาเข็มอีปลาเข็มเอ้ยลีอาจจะไม่โดนอันติฉันนะคะเออทำดื้อมากค่ะ ไปเลยค่ะลุยค่ะบุกค่ะพรางชมพู เกี่ยวอะไรครับพรางชมพู เออมันตุยกันหมดเลยค่ะพรางชมพูบุกค่ะพวกกระเทย โอ้ยโอ้ยคลิปมาแล้วคลิปมาแล้วกระเทยพี่มาหลอดใจเย็นค่ะพี่มาหลอดเออได้แน่ค่ะได้แน่ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะบุกค่ะ ตีแจ๊ะอุบาลาแจ๊ะอุบาลาแจ๊ะทำดื้อมากค่ะ เร็ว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  เร็ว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 อีนี่มาทำไมคะพลังมนุษย์ยูแห่งความมืดเออเออชื่อพลังจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสวยท่าเดินค่ะเป็นการเล่นตาแรกของดิฉันเองค่ะ งอ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วต้นเกมคือแบบว่าพังมาก ต้นเกมพังมากเนาะอู้จะทำ damage สูงสุดในเกมนะคะแสนหนึ่งโอ้ นี่เล่นไม่เป็นนะคะมั่วๆเอานะคะกดอะไรก็มั่วๆไปนะคะได้ในแสนหนึ่งงงไปหมดนะคะ